สวัสดีค่ะ วันนี้สวนสมุนไพรคณะเภสัชศาสตร์มศว ขอแนะนำพืชดอกสวยอีกชนิดหนึ่งนะคะ นั่นก็คือพยับหมอกหรือเจตมูลเพลิงฝรั่งค่ะ ดอกลักษณะดอกนะคะจะออกที่ปลายกิ่งแล้วก็มีสีออกฟ้าอมครามนะตั้งแต่สีอ่อนไปจนถึงสีเข้มนะคะ ทรงพืชจะเป็นทรงพุ่มนะคะ ถ้าคอยตัดแต่งกิ่งแล้วก็ให้ความชื้นพอสมควรมีแดดก็จะออกดอกให้ชื่นชมตลอดทั้งปีเลยค่ะ ตรงโคนของดอกนะคะ บริเวณกลีบเลี้ยงเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นขนจับและอาจจะเหนียวติดมือได้นะคะ พืชชนิดนี้เนี่ยเป็นพืชที่มาจากต่างประเทศนะคะ จะอยู่ในสกุลเดียวกับพืชที่เป็นสมุนไพรไทยก็คือเจตมูลเพลิงแดงและเจตมูลเพลิงขาว ซึ่งเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์ร้อนค่ะ มีสารที่ชื่อว่าพลัมบาจินเช่นเดียวกัน ไหนบ้านใครปลูกเจตมูลเพลิงฝรั่งหรือพยับหมอกไว้บ้างคะ โพสต์กันเข้ามาได้นะคะ อยากชมภาพสวยๆค่ะ